วัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ คนอีสานใต้ค่ะ สวัสดีทุกๆคน มือใหม่ เกษตรกรมือใหม่แล้วก็ <laughs> แล้วก็อีหยังก็เฮ็ด YouTube กับมือใหม่เนาะพี่น้อง เลี้ยงงัวกับมือใหม่เฮ็ด YouTube กับมือใหม่ใหม่ทุกอย่างอร่อย คำมาแรงมากอะหาอาหารให้น้องงัวคือเก่าเนาะ เบิ่งพี่น้องอันไปเฮ็ดเขาให้เพิ่นเพิ่งเฮ็ดได้มือเดียวเด้พี่น้องนี่เฮ็ดเขาให้เพิ่นนี่ โอ้ยดินดินว่าสันพี่น้อง <laughs> ดินจนว่านี่ตนเหาะจนว่าเฮ็ดสองตัวกับน้องเพิ่นมีน้องน้องสาว ซื้องัวมาใหม่แม่ลูกเอามาเป็นหมู่เพิ่น บางทีเราจะว่าตอนนี้ตนเหาะดินจนว่า <laughs> เขาบอกว่าอันเอาเขาไว้มันก็อันตรายเนาะแล้วเขาก็นิยมเฮ็ดเขานำ เบิ่งทีละพี่น้อง เฮ้ยแข้งขาเพิ่น ใหญ่ขนาดเลย <laughs> สองเดือนกว่าได้พี่น้องท่านได้สามเดือนอยู่เบิ่งนี่เฮ็ดเขาให้เพิ่นจับกันทั้งสามสี่คนเนาะเพิ่นดิ้นจนว่าตอนนี้ตนเหาะเบิ่งทีละนี่ โอ้ยข่อยก็เพิ่งจะเฮ็ดเนาะข่อยก็เพิ่งจะเคยเลี้ยงงัวใหญ่เนาะเพิ่งจะฮู้ว่าเขาต้องเฮ็ดเขาทำเขาจี้เขาเบิ่งนี่ ตอนนี้ตนเหาะ <laughs> ดิ้นว่าสันซอยกันจับ เอาข้าวโพดบดผสมห้ำให้เพิ่นกิน จะได้อันซอยลดน้ำนมแม่เพิ่นเพิ่นสิได้บ่ต้องไปดูดนมแม่หลายเนาะแม่เพิ่นก็จะได้บ่ผอมนะพี่น้อง เออย่านย่านแม่เพิ่นผอมแห้งเนาะเพิ่นก็กินดีอยู่ติล่ะข้าวโพดใส่ห้ำ เขาก็ว่าหน่อยๆบ่ใครอยากให้กินเนาะข้าวโพดบดข้าวโพดหมัก โอ้ยก็บ่รู้จะเฮ็ดจังใดก็ให้เพิ่นกินโลดแล้วเนาะจักเป็นจังใดก็บ่รู้คือกันล่ะ กินทุกมื้อวะนี่ กินดีคือหยังนี่ ญาติกินน้ำแม่แม่ก็บ่ให้กินก็เลยเอามาใส่อัน กะละมังให้กินต่างหาก ขอบคุณหลาย ๆ เด้อทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้คนอีสานใต้เนาะที่รับชมเนาะรับชมคลิป กดไลค์ให้ขอบคุณหลาย ๆ เนาะ มือใหม่กำลังหัดเฮ็ด เลี้ยงงัวกับมือใหม่ นี่ก็งัวมาใหม่เนาะพี่น้องซื้องัวมาใหม่ แม่ลูก พุ่นน่ะลูกเพิ่นน้อยๆอยู่ เฮ็ดเขาคือกันพร้อมกันเลยนี่ <laughs> โอ้พี่น้องว่างัวข่อยพร้อมแฮงมาเบิ่งเนี่ยซื้อก็ซื้อมาใหม่ พุ่น นี่ นี่แม่เพิ่นเขาบอกว่า เค เอฟ สามสิบเอ็ด เขาบอกว่า เค เอฟ สามสิบเอ็ด ซื้อมาได้สองสามมื้อได้พี่น้องนี่ซื้อมาจากสารคาม <laughs> คำมาแรงมากก็แล่นหาเพิ่นก็ห้องเบ้เบ้ ก็ เอาออกไปผูกอยู่พี่น้องแต่ก็บ่ใครมีหญ้าเนาะบ่ใครมีหญ้าก็เลยเอาข้าวโพดบดให้เพิ่นกินยามแลงข้าวโพดบดกับผสมห้ำก็ห้อยหัวอาหารจักหน่อยอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนเพิ่นต้องให้นมลูกเนาะ ก็คนอีสานใต้ก็ บ่รู้จะลงคลิปหยังเนาะ ก็เลี้ยงงัวก็ลงคลิปงัวปลูกผัก สวนครัวซ้ำนี่ตัวชีวิต ประจำวันชีวิตบ้านๆชีวิตชนบทบ้านเฮามันบ่พี่น้อง อันวิดีโอยาวก็จักว่าเขาลงจักนาทีก็บ่รู้ผู้ใดอัน <laughs> ผู้ใดรู้ก็บอกคนอีสานใต้ในเด้อคลิปสั้นเขาลงจักนาทีคลิปยาวเขาลงจักนาทีบ่ทันได้รู้เรื่องนำเขาดอกก็ลงไปจังซั่นละจ้าก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่คนที่มีผู้มารับชมมาให้กำลังใจเนาะขอบพระคุณหลายๆนะขอบพระคุณอย่างสูงก็บ่มีอิหยังตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณเนาะ ก็จะอัปเดตลูกชายลูกชายให้ข่อยให้เบิ่งนี่ล่ะลูกชาย เค เอฟ สามสิบเอ็ด ข่อยโอ้จะแม่นข่อยฮักหลายอื้อเพิ่นสมส่วนเพิ่นใหญ่คัก <laughs> เฮ็ดเขาให้เพิ่นเพิ่นก็เจ็บหลาย จากว่าคลิปยาวเพิ่นลงจากนาทีอันนี้ก็ได้สามนาทีกว่าละก็ว่าจะพอแล้วแหละบ่มีหยังจะเว้าแล้ว <laughs> ธรรมชาติตอนแลงๆเนาะพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชมเด้อค่ะ